วันนี้พบกับพี่หนุ่มกรรชัย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่หมวยครับวันนี้ขอบคุณมากนะอุตส่าห์มานั่งสัมภาษณ์พี่
ค่ะ ค่ะ ยินดีอย่างยิ่งเลยค่ะถามพี่หนุ่มก่อนเลยค่ะ
ครับ
ว่าแบรนด์ของพี่หนุ่มเนี่ยค่ะ ชื่อก็คือโหนหรือว่าโฮนคะ
โฮนจริงๆชื่อโฮนที่มาที่ไปคือโฮนโฮนที่แปลว่าเหลาหรือว่าเกลาอ่ะเออเหมือนเกลาเหลาให้แบบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหลายคนถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมถึงทำครีมทาหน้าหรือว่าทำเซรั่มบำรุงหน้าพี่บอกเลยวันนี้พี่อายุห้าสิบสองเข้าห้าสิบสามแล้วนะครับแล้วก็มีคนถามบอกว่าเอ๊ะทำไมห้าสิบสอง
ค่ะ
ห้าสิบสามหน้าไม่แก่เลยนะทำไมแบบเออยังผิวผิวหน้ายังดูดีอยู่ต่างๆนานาก็เนี่ยแหละครับจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าโฮนตัวนี้เนี่ยนะครับเขาเคยส่งมาให้พี่ทดลองใช้เป็นขวดเล็กๆแบบนี้นะฮะส่งมาเนี่ย ให้พี่เป็นปีอ่ะบางทีพอทาปุ๊บมันขึ้นผื่น
อืม
พี่ก็เปลี่ยนใหม่ไม่เอาอันนี้ไม่เอาส่งมาใหม่ทดลองแบบนี้ปีหนึ่งเต็มๆจนกระทั่งมาเจอนะฮะเป็นเจ้าเนื้อเซรั่มตัวนี้ก็คือของโฮนตัวนี้นี่นะฮะขออนุญาตกดเป็นแบบนี้นะฮะ เนี่ยครับแต่ หลังจากที่เราทาไปปุ๊บเนี่ยนะฮะพยายามทาไปปุ๊บมันซึมเลยพี่หมวยนะครับแล้วไม่แพ้ไม่มีคันเพราะหน้าพี่เนี่ยแบบแพ้ง่ายมากพี่ก็เลยลองใช้ไอ้เจ้าโฮนตัวเนี้ยเป็นขวดเล็กแบบทดลองเนี่ยนะฮะไปอีกหนึ่งปีสรุปแล้วสองปีที่พี่ทดลองปีแรกเนี่ยลองผิดลองถูกไม่ได้เลยปีที่สองก็คือตัวนี้แล้วมันดีจริงๆที่สำคัญมาจากเกาหลีก็จะเป็นโฮนตัวนี้เนี่ยแหละครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะช่วยเลยนะฮะเรื่องราวของฝ้าจุดกระด่างดำต่างๆนานานะครับหรือว่าจุดบกพร่องบนผิวหน้าเนี่ยนะครับทาเลยทั้งหน้าเลยใต้ตรงใต้ตาเนี่ยไม่ต้องไปหาไอ้ไอครีมมาทานะฮะทาตัวนี้เลยนะครับรวมทั้งหมดเนี่ยทั้งใบหน้าทั้งเหนียงทั้ง
ค่ะ
ออกมาเนี่ยก็เป็นแบบเนี้ย เป็นแบบนี้นะครับคือมันก็มั่นใจได้ในผู้ชายวัยห้าสิบสามปีที่สำคัญผู้หญิงก็ใช้ได้เหมือนกันไม่ได้หมายความว่าผู้ผู้หญิงใช้ไม่ได้นะผู้หญิงเนี่ยควรต้องใช้เลยเพราะผิวหน้าเนี่ยจะถูกกับโคนมากกว่าด้วย
แล้ววันนี้ต้องขอบคุณพี่หนุ่มมากๆเลยนะคะที่มาแนะนำสิ่งดีๆ
ครับ พี่ก็ต้องขอบคุณพี่หมวยด้วย <laughs>